สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามพี่เจมส์นะครับพบกับพี่เจมส์นะครับทุกๆ เช้าวันจันทร์นะครับของสัปดาห์นะครับพี่เจมส์จะมาอัปเดตนะครับรถหน้าร้านให้ฟังนะครับ ว่ามีคันไหนมั่งนะครับถูกอกถูกใจนะครับมีบางคันถูกอกถูกใจก็สามารถทักพี่เจมส์มาได้หรือใต้คลิปนะครับหรือเบอร์โทรพี่เจมส์นะ083นะครับ538 8071 เบอร์พี่เจมส์เพิ่มไลน์ได้นะครับเดี๋ยวพี่เจมส์จะพาไปชมรถนะครับ ในหน้าร้านนะครับมีหลายๆรุ่นนะครับหลายๆคันให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น 40 47 นะคุณผู้ชม 32 แรง32 แรงตัวเปล่านะแล้วก็มี 32 แรงอุปกรณ์ครบๆหน้าหลังนะคุณผู้ชม 47 แรงก็มีคุณผู้ชมนะครับมีให้เลือกหลายๆรุ่นหลายๆคันนะคุณผู้ชม ใครที่กำลังมองหารถไถอยู่นะครับพี่เจมส์นะครับตั้งอยู่นะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขา3นะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองอยู่เยื้องโรงพยาบาลแกลงคุณผู้ชมนะครับด้านนี้นะคุณผู้ชมทางนี้ก็มุ่งหน้าไปทางจันทบุรีนะคุณผู้ชมนะครับมีรถหลายๆรุ่นนะครับหลายๆคันให้เลือกนะครับเดี๋ยวพี่เจมส์จะพาไปชมทีละคันทีละคัน คันนี้เป็นตัวเปล่านะ32 แรงนะครับตัวเปล่า 229,000 บาทปี 65 นะครับสวยๆชั่วโมงทำงานอยู่ 1,300 นะคุณผู้ชมแล้วก็มีรถ36แรงคุณผู้ชมนะใครมองหา36แรงเสากลมอยู่เขาบอกว่าเป็นตัวพิมพ์นิยมนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้อุปกรณ์ครบหน้าหลังราคาสบายกระเป๋านะครับ 259,000 บาทนะใบดันกับผานพวนให้นะครับแล้วก็มี32แรงนะครับอันนี้อุปกรณ์ครบหน้าหลังนะคุณผู้ชมนะเมื่อกี้นี่เป็นตัวเปล่านะครับคันนี้ปี66นะครับ200ชั่วโมงนะครับสวยๆคุณผู้ชมนะครับปากใบมีดสวยๆนะครับ349,000 บาทนะครับใบดันกับผานพวน5นะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มี40แรงนะครับตัวท็อปนะครับตัวสตาร์ทเริ่มต้นตัวท็อปนะคุณผู้ชมนะสวยๆคันนี้คันนี้จัดองค์ทรงเครื่องให้เรียบร้อยนะครับยางหน้าพี่เจเปลี่ยนให้ใหม่ปากใบดันเก็บสีให้คุณผู้ชมเพื่อความสวยงามนะครับคันนี้ 389,000 บาทนะครับใบดันกับผานพวน5ให้นะครับแล้วก็มี47แรงนะคุณผู้ชมนะหาอยู่นะครับไม่รู้จะไปซื้อไหนนะครับเจอแต่เพจมิจฉาชีพนะคุณผู้ชมราคาถูกๆคุณผู้ชมนะครับอย่าไปเชื่อใจคุณผู้ชมเนี่ยของพี่เจมส์ราคามาตรฐานคุณผู้ชมนะครับ 349,000 บาทนะครับใบดันกับผานบุกเบิกนะคุณผู้ชมนะครับเห็นหน้าคนขายแบบนี้นะคุณผู้ชมเห็นรถตัวจริงนะคุณผู้ชมนะครับ ร้านบุญเสมอแทรกเตอร์สาขา3อำเภอแกลงจังหวัดระยองแบบนี้ก็ได้คีบฉลามด้วยคุณผู้ชมวันนี้ประโยชน์นะคุณผู้ชมนะปี58นะช่วงทำงานอยู่ประมาณ 2,000 กว่านะคุณผู้ชมประมาณ 2,000แล้วก็มี40แรงตัวท็อปนะครับโอ้บอกว่าตัวนี้สวยเลยคุณผู้ชมยางดี4เส้นคุณผู้ชมสีสันเดิมๆนะคุณผู้ชมนะคันนี้ได้ท่อแต่งไปด้วยติดมาจากเจ้าของเก่าแล้วคุณผู้ชมมาแบบไหนไปแบบนั้นพี่เจไม่เคยถอดออกคุณผู้ชมนะครับ เผื่อคุณผู้ชมชอบนะครับนี่ก็มีป้องกันควันเข้าหน้านะคุณผู้ชมนะครับคันนี้ จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ 419,000 บาทนะครับใบดันกับผานพวน5อันนี้นะครับโปรโมชั่นนะคุณผู้ชมนะ40 แรงปกติแล้วจะอยู่ประมาณสัก430,000โดยประมาณนะคุณผู้ชมนะคันนี้ 419,000 บาทนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มี 40 แรงตัว DT คุณผู้ชมนะครับจัดองค์ทรงเครื่องให้อย่างดีนะครับ4เส้นนะครับ สวยๆเลยได้ท่อแต่งไปด้วยคันนี้ก็ท่อแต่งติดมาจากรถนะคุณผู้ชมนะไม่เคยถอดออกคุณผู้ชมมาแบบไหนพี่เจมส์ขายแบบนั้นคุณผู้ชมนะครับมาคันนี้ราคาเบาๆราคาย่อมเยานะคุณผู้ชม 349,000 บาทนะใครมองหารถ 40 แรงแบบว่าพี่เจมส์ ไม่ต้องการแบบราคาสูงมากเอาพอไปใช้งานคุณผู้ชมก็ทักพี่เจมส์มาเบอร์โทรพี่เจมส์นะ083นะครับ538 8071คุณผู้ชมนะครับแล้วก็ใครที่กำลังมองหาหางตัดหญ้าติดรถแทรกเตอร์อยู่มีรถอยู่แล้วไอ้เจมส์นะครับขาดแต่หางตัดหญ้าพี่เจมส์นะครับมีไหมมีทุกไซส์ทุกขนาดคุณผู้ชมขนาด 80 เซนนะครับขนาด 1 เมตรนะครับเมตร 20 เมตร 40 เมตร 50 เมตร 60 สั่งพี่เจมส์ได้คุณผู้ชมนะครับหัวเกียร์ใหญ่หัวเกียร์ใหญ่ๆคงทนนะคุณผู้ชมนะ เหล็กหนาเหล็กกล่องนะครับหนาเกือบ6 มิลกว่านะคุณผู้ชมนะครับฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะฝากไว้ด้วยนะครับคิดถึงรถไถมือสองนะครับคิดถึงพี่เจมส์นะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะ0835388071นะครับมีหลายๆรุ่นนะครับหลายๆคันให้เลือกสำหรับเช้านี้ขอบคุณมากครับสำหรับการอัปเดตรถนะครับขอบคุณมากครับ